คำวิเศษณ์ สวัสดีครับน้องๆ รู้เรื่องคำกริยากันไปแล้ว เพื่อความต่อเนื่องเรามารู้จักกับคำวิเศษณ์กันต่อเลยนะครับ ครูครับ นอกจากคำกริยาแล้ว ยังมีคำอื่นอีกไหมครับ
มีสิคะ ซึ่งในวันนี้เรามารู้จักกับคำวิเศษณ์กันบ้าง
แล้วคำวิเศษณ์คืออะไรครับ
คำวิเศษณ์คือคำที่มีหน้าที่ขยายคำนาม คำสรรพนาม คำกริยา หรือคำวิเศษณ์ด้วยกันค่ะ และเพื่อให้เนื้อความชัดเจนยิ่งขึ้น คำวิเศษณ์มักจะอยู่หลังคำที่นำมาขยายค่ะ เรามาดูคำวิเศษณ์ที่ขยายคำนามกันก่อนดีกว่า เช่น พราหมณ์เฒ่า เป็นคนเจ้าปัญญา ในประโยคนี้มีคำว่าเฒ่า กับคำว่าเจ้าปัญญา เป็นคำวิเศษณ์ คำว่าเฒ่า จะขยายคำว่าพราหมณ์ ซึ่งเป็นคำนาม ส่วนคำว่าเจ้าปัญญา จะขยายคำว่าคน ซึ่งเป็นคำนามเหมือนกันค่ะ ประโยคต่อมา คือนักเรียนกำลังสนใจคอมพิวเตอร์เครื่องใหม่ มีใครอธิบายให้ครูฟังได้บ้างคะ ว่าคำไหนคือคำวิเศษณ์ และขยายคำนามคำไหน ปุ๊กค่ะ ว่าอย่างไรคะ ในประโยคนี้มีคำว่าเครื่องใหม่ เป็นคำวิเศษณ์ คำว่าเครื่องใหม่ จะขยายคำว่าคอมพิวเตอร์ ซึ่งเป็นคำนามค่ะ เก่งมากค่ะปุ๊ก ต่อมาก็คือคำวิเศษณ์ที่ขยายคำสรรพนาม ยกตัวอย่างเช่น ฉันเองเป็นคนทำ ในประโยคนี้มีคำว่าเอง จะขยายคำว่าฉัน ซึ่งเป็นคำสรรพนามค่ะ ตัวอย่างต่อมา คือเราไม่อยากนึกถึงใครคนนั้นอีกแล้ว ในประโยคนี้มีคำว่าคนนั้น ขยายคำว่าใคร ซึ่งเป็นคำสรรพนามค่ะ
พักทำกิจกรรมกันก่อนดีกว่าครับ กดปุ่มด้านล่างนี้ได้เลย เรามาดูคำวิเศษณ์กันต่อเลยนะครับ
เรามาดูคำวิเศษณ์ที่ขยายคำกริยากันบ้างนะคะ ดังตัวอย่างเช่น เด็กๆพูดจาไพเราะ ในประโยคนี้มีคำว่าไพเราะ ขยายคำว่าพูดจา ซึ่งเป็นคำกริยาค่ะ
ประโยคต่อมา คือข้อมูลในอินเทอร์เน็ตมีประโยชน์มากมาย ในประโยคนี้มีคำว่า มากมาย ขยายคำว่ามี ซึ่งเป็นคำกริยาค่ะ
และสุดท้ายคำวิเศษขยายอะไรคะ
คำวิเศษขยายคำวิเศษครับ
ใช่แล้วค่ะ ตัวอย่างเช่น น้ำในคลองเหลือน้อยจริงๆ ในประโยคนี้มีคำว่าจริง ขยายคำว่าน้อย ซึ่งเป็นคำวิเศษค่ะ
ครูครับ ผมขอยกตัวอย่างประโยคได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ จะยกตัวอย่างว่าอะไรล่ะ
ข้อมูลในอินเทอร์เน็ตมีประโยชน์มากมายมหาศาล ในประโยคนี้มีคำว่ามหาศาลขยายคำว่ามากมาย ซึ่งเป็นคำวิเศษครับ
เก่งมากค่ะวิน เอาละค่ะ วันนี้พอแค่นี้ก่อน ไว้คราวหน้า เราค่อยมาเรียนเรื่องคำบุพบทกันต่อนะคะ
รู้จักกับคำวิเศษกันไปแล้ว เรามาทำกิจกรรมกันก่อนนะครับ ทำกิจกรรมเพื่อเป็นการทบทวนกันไปแล้ว เรามาแสดงความคิดเห็นกับกิจกรรมร่วมด้วยช่วยคิดกันนะครับ
ร่วมด้วยช่วยคิด
จากประโยคต่อไปนี้คำใดเป็นคำวิเศษ น้ำในคลองเหลือน้อยจริงๆ ข้อมูลในอินเทอร์เน็ตมีประโยชน์มากมายมหาศาล เด็กๆพูดจาไพเราะ เราไม่อยากนึกถึงใครคนนั้นอีกแล้ว นักเรียนกำลังสนใจคอมพิวเตอร์เครื่องใหม่ ตัวอย่างคำตอบก็คือ น้ำในคลองเหลือน้อยจริงๆ คำว่าน้อยจริงๆ คือคำวิเศษ ข้อมูลในอินเทอร์เน็ตมีประโยชน์มากมายมหาศาล คำว่ามากมายมหาศาลคือคำวิเศษ เด็กๆพูดจาไพเราะ คำว่าไพเราะคือคำวิเศษ เราไม่อยากนึกถึงใครคนนั้นอีกแล้ว คำว่าคนนั้นอีกแล้วคือคำวิเศษ นักเรียนกำลังสนใจคอมพิวเตอร์เครื่องใหม่ คำว่าเครื่องใหม่คือคำวิเศษ ก่อนจากกันวันนี้เรามาทำกิจกรรมใช้เดี่ยวกันก่อนนะครับ ถูกกันบ้างไหมครับน้องๆ ในคาบหน้านั้นเรามารู้จักกับคำบุพบทกันบ้างนะครับ ในวันนี้หมดเวลาแล้ว ไว้พบกันใหม่ครั้งหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ